ต่อที่การ์ดจอนะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ในทุกรุ่นที่ เอ็ม เอส ไอ มีนะฮะ เริ่มตั้งแต่ตัวท็อปสุดเลยก็คือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Lightning Z หรือ Lightning Z นั่นเอง เป็นตัวท็อปที่สุด ซึ่งออกมาไม่นานนี้เองนะครับ ในไทยก็มีขายแล้ว สเปคเนี่ยจัดว่าแจ๋วมากๆนะครับเขาเร่งความเร็วทั้ง core ทั้ง mem เนี่ยไปอยู่ในระดับที่ overclock ได้สูงตามสไตล์ Lightning ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อไฟแน่นอนครับ ตัวนี้จัดเต็มจัดหนักแน่นอนฮะการเชื่อมต่อไฟตรงไหนไม่รู้นะครับ มันเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ บริเวณตรงนี้เอง ต่อ หนึ่ง อัน สอง อัน และ สาม อัน แปด pin นะครับ พี ซี ไอ สาม หัวด้วยกันนะครับ สาม หัวด้วยกัน แล้วก็พัดลม สาม ตัว heat pipe นี่โอ้โห อัดแน่นมากจริงๆนะครับ อ่า อันนี้คือตัว Lightning Z หรือ Lightning Z หนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์ Ti ส่วนตัวด้านล่างนะครับเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Seahawk อี เค X อี เค เนี่ยแน่นอนหลายๆคนรู้จักกันดีในชุดน้ำเปิดนะครับ เจ้าดังเลยระดับโลกเลยทีเดียว ตัวนี้ก็ overclock ค่อนข้างสูงมากเช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการในการทำชุดน้ำทำระบบน้ำต่างๆนะครับ แต่งคอมเนี่ยแน่นอนตัวนี้ต้องเหมาะแน่นอนราคาก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจ ส่วนใครที่อยากจะไม่ได้เน้นอะไรแบบต้องสวยต้องอะไรมากมาย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจด้วยราคาที่อาจจะไม่ไม่ได้สูงมากมายอะไรนักเมื่อเปรียบเทียบกับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ด้วยกันกับ Armor นะครับ แต่ว่า heatsink สีขาวดำก็ถือว่าจัดอยู่ในโทนที่น่าสนใจทีเดียว ก็เป็นอีกตัวนะฮะ ใครที่ชื่นชอบสีขาวดำต้องชอบตัวนี้แน่นอนกับ Armor ต่อมานะครับ ตัวนี้ Ti Gaming X สิบเอ็ด กิก อ่าสีแดงๆดำๆแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตที่ เอ็ม เอส ไอ ใช้หน้าตาแบบนี้มาอย่างยาวนาน มีกรงเล็บมังกรแน่นอนสเปคโดยคร่าวๆจะคล้ายๆกัน แต่ในส่วนของด้านในจริงๆแล้ว core mem จะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวความแรงที่รองลงมาอีกในระดับหนึ่ง สวยงามนะครับ ดูความหนาซะก่อนหนาตับเลย แต่แรงครับตัวนี้หลายๆคนชื่นชอบนะครับ เรามาดูด้านล่างกันต่อกับอีกหนึ่งตัวนะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Duke ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็นซีรีส์คล้ายๆกับ Gaming แต่ว่าเสริมเพิ่มเติมพัดลมมาให้ถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับออกแบบพัดลมแบบใหม่ ก็อย่างที่บอกไปนะฮะ เอ็ม เอส ไอ เขาใช้พัดลมแบบนี้มาตัวแบบ Gaming X มานานก็เลยลองทำอะไรใหม่ๆบ้างใส่ สาม ตัวมา สวยดี heat pipe อย่างหนาเลยฮะ อย่างหนาตาช้างกันเลยทีเดียว และตัวสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดตัวล่างของเรานี่เอง Aero GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti Aero เนี่ยจะเป็นซีรีส์ในกลุ่มระดับ Entry นะครับสำหรับในตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เองนะตัวนี้มี หนึ่ง พัดลมสำหรับคนที่งบไม่เยอะมากแต่อยากใช้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ตัวนี้รับรองว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ ก็มาในรูปแบบของ reference สีเขียว ดูให้ดีนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ Quadro นะครับผม อ่ะ นี่คือในส่วนของการ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti จาก เอ็ม เอส ไอ นั่นเอง มาดูกันในส่วนของเมนบอร์ดกันบ้างนะฮะ นี่ฮะ เป็นซีรีส์ไฮไลท์ในงานเลยนะฮะ ประกอบไปด้วย เอ็กซ์ สองเก้าเก้า ซีรีส์ตัวนี้ฮะ ตัวแรก Tomahawk ของเรานะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู ตัวใหม่ด้วย สามารถที่จะแกะออกมาทั้งยวง เพื่อที่จะใส่ตัว เอส เอส ดี ลงไปนะ ปกติจะเป็นแค่แผ่นอลูมิเนียมอย่างนี้นะครับอ่าแต่ว่าตัวนี้มาแบบนี้เลยทำให้เพิ่มในแง่ของการดีไซน์สวยขึ้นนะครับ ด้านหลังก็จะมีแบบ เป็นตรงนี้ถอดได้อะไรได้นะครับทำทรงทำสีก็อยากทำก็ทำเลยนะ แล้วแต่เอาที่สบายใจ เอ็กซ์ สองเก้า Tomahawk เอ ซี รองรับ wireless ด้วยเช่นกันนะครับ wireless เอ ซี ส่วนตัวต่อมานะครับ ลงมาด้านล่างนะครับเป็น เอ็กซ์ สองเก้าเก้า เอส แอล ไอ Plus เป็นตัวกลางของฝั่ง เอ็กซ์ สองเก้าเก้า รองรับ Intel Optane แล้วก็ฮาร์ดแวร์ต่างๆที่น่าสนใจมี shield แบบนี้สวยงาม ไฟแบบนี้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งก็คือ Dead Space นะครับ เป็นเมนบอร์ดในระดับกลางที่เออดูดีทีเดียวนะครับ ใครต้องการเมนบอร์ดที่ราคาไม่ได้สูงมากนัก อยากเอาไปใส่กับ Core ไอ เก้า Xeon หรือว่าจะเป็น Core i Extreme ต่างๆ ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในราคาที่พอเอื้อมถึงชิปเซ็ต เอ็กซ์ สองเก้าเก้า จาก Intel ตัวใหม่ล่าสุดด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะบริเวณด้านขวามืออ่ะด้านบนก่อนก็แล้วกันนะครับ X Power Gaming เอ ซี ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ มันจะออกแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อยนะครับ มีไฟไอรอนมงไอรอนแมนอะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ดูแบบอันนี้เปิดได้ด้วยนะ แอะแอะ อันนี้มันยังเป็น mock-up อยู่นะครับตรงดังนั้นมันก็เลยจะอาจจะยังไม่ดูแบบ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ๊ะเอ๊ะเปิดอย่างนี้ออกมาเด้งออกมาได้ด้วยนะครับ เหมือนประตูบ้านเลยนะใส่ เอ็ม ทู เข้าไปนะครับ ตรงนี้ไฟปรับได้ สิบหกจุดแปด ล้านสี แรมนี่ก็จะเป็น แปด แผงเลยนะครับ ใส่แรมแบบ Quad Channel กันเลยทีเดียว ใส่เข้าไปเถอะกี่แผง แปด แผงก็ใส่เข้าไปนะครับ สวยงามครับ เอ็กซ์ สองเก้าเก้า X Power Gaming เอ ซี ตัวนี้ด้านหลังก็พอเชื่อมต่อครบครันนะฮะ พอเชื่อมต่อด้านหลังนี่มีทั้งปุ่มรีทรงรีเซ็ตเปิดปิดใช่ไหมอ่าน่าจะใช่นะฮะข้างหลังปุ่ม overclock ต่างๆ เชื่อมต่อ wireless ได้มี Type C ยู เอส บี โอ้โห มันจะเยอะไปไหนนะเนี่ยข้างหลังเต็มไปหมดนะฮะ มีไวลง wireless ด้วยอ่าส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น เอ็กซ์ สองเก้าเก้า Gaming เอ็ม เซเว่น เอ ซี เค สำหรับ Gaming เอ็ม เซเว่น เอ ซี เค ก็เป็นอีกซีรีส์ไฮไลท์ตัวหนึ่งเช่นกันในงาน นี่ฮะแอะแอะ เคยดูกันดั้มกันไหมครับ สถานียานอวกาศในกันดั้มนะครับ จอดยานปึ๊บเข้าไปเลย อ่าแบบนี้นะฮะ โอ้โห สวยงามมากจริงๆ ข้างหลังก็ไฟ Mystic Light เด่นมาก มีทั้ง ไอ โอ มีทั้งตัวการ์ดจอ มีทั้งบริเวณตัวชิปด้านบนนะครับ ตัว ซี พี ยู แล้วก็ ชิปเซ็ตด้วย โอ้โหตรง MOSFET ตรงนี้ โอ้โห สวยงามอลังการ เอ็ม เจ็ด รองรับ Wireless เอ ซี ด้วย แล้วก็ Clear CMOS ด้านหลังได้ด้วยนะครับ Reset BIOS ได้ด้วยเช่นกัน โอ้ย จัดเต็ม เอ็กซ์ สองเก้าเก้า นี่บอกได้เลยว่าเห็นแบบนี้ราคาอย่าคิดว่าถูกนะครับ บอกได้เลยว่าแพงแน่นอน ส่วน เอ็กซ์ สองเก้าเก้า Gaming Pro Carbon เอ ซี นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Dominic Toretto ใช้นะครับ เพราะว่าการดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่ละ การดีไซน์ต่างๆเนี่ยนะฮะจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากฝากระโปรงหน้ารถนะฮะ เห็นไหมเคลือบแก้วมาด้วยนะฮะ เงาแวบเงาแวบแถวรามอินทราเลยเนี่ยผมรู้ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็แน่นอนครับ เอ็ม ดอท ทู ต่างๆ ใส่ได้เยอะแยะมากมายนี่ สาม ตัว เพราะว่าตัวนี้พวก bandwidth พวกช่องเลนต่างๆเนี่ยจัดเต็มแถม overclock แรมมาแล้ว ห้าพัน เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ใส่ได้เลย แต่ว่ามันต้อง overclock นะ ใช้ธรรมดาไม่ได้แน่นอนนะครับ สวยงามน่าสนใจมากๆนะครับ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้สำหรับตัวเมนบอร์ดในกลุ่มของ เอ็กซ์ สองเก้าเก้า แล้วก็เมนบอร์ดตัวอื่นด้านหลัง ยังไงซะเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อเลยนะครับ ตามผมไปดูได้เลยครับผมนะครับสำคัญเลยอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือบริเวณด้านหลังของ Gaming Pro ตัวนี้นะครับ แซด สองเจ็ดศูนย์ Gaming Pro ข้างหลังเห็นเรียบๆแบบนี้ข้างล่างเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เอามาทำเป็นคำของเราเอง เช่น ADBIG เช่นอะไรอะอีกรรมนะครับ จี จี Easy Noob อะไรก็ว่าไปนะครับ สามารถยิงเลเซอร์ได้สั่งทำได้เช่นกันนะครับ เปลี่ยนเป็นตามคำของเราเลย แล้วก็เอาเคสตัวนี้ไปแต่งโชว์ได้ ซึ่งถือว่าเป็นกิมมิคของ เอ็ม เอส ไอ ที่น่าสนใจทีเดียวในงานนะฮะ เดี๋ยวได้ข่าวว่าเขาจะทำเป็นชื่อ ADBIG ให้ด้วย โอ้โห อยากเห็นมากเลย แต่ขออย่างเดียว อย่าส่งมาแต่ไออลูมิเนียมวันนี้ส่งเมนบอร์ดมาให้ด้วยนะครับ <laughs> นี่นะฮะ มาดูในส่วนของ gaming gear แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆกัน นี่คือ gaming gear เอ็ม เอส ไอ ชุดใหม่ ไม่ว่าจะเป็น จี เค เจ็ดสิบ Gaming Keyboard นะฮะ ก็คือด้านล่างเนาะ อันนี้เป็นหูฟังนะครับ Immerse จี เอช เจ็ดสิบ Gaming Headset หูฟังแบบใหม่จาก เอ็ม เอส ไอ มีไฟด้วย แล้วก็มี อาร์ จี บี ด้านข้างด้วยเช่นกันนะฮะ บิดได้ชิมครีมจุบดมก็ได้ไม่ใช่แล้วนะฮะ ใส่ได้ เสียงดี ตัดเสียงรอบข้างออกหมดเลย เพราะว่าตัวเนี่ยฮะที่ครอบหูมันจะเป็นในส่วนของยางอ่าไม่ใช่ยางดิ เป็นหนังนะครับ เป็นหนังอ่าแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดผมชอบมาก เพราะผมเป็นคีย์บอร์ดสไตล์แบบ tenkeyless อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ Vigo Viger Worker นะฮะ จี เค เจ็ดสิบ Gaming Keyboard ตัวนี้เป็น Red Switch Cherry นี่ฮะ ขโมย keycap กลับบ้าน <laughs> มี Brown Blue Red สวยงามนะครับ ตัวนี้ตัวเมาส์ตัวใหม่ Clutch จี เอ็ม เจ็ดสิบ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิ มันเป็น เจ็ดสิบ ทั้งหมดเลยเนาะ อุปกรณ์ gaming gear ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเมาส์ตัวใหม่ที่น่าสนใจที่สำคัญคือ ถอดได้นะครับ ถอดกลิบด้านข้างได้ซ้ายขวาได้หมดเลยอ่าน่าสนใจมาก นี่ฮะ โอเคแล้วล่ะ เมาส์ตัวนี้จะออกแนวเรียบๆหน่อยผมชอบนะ เพราะว่าขนาดมันไม่หนามาก แล้วก็ตรงนี้มันไม่อูมเกินไปนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาวางเมาส์วางมือมันจะจับถนัดพอดีมือ ถือว่าค่อนข้างแปลกสำหรับดีไซน์ แต่ในแง่ของการใช้งานจัดว่าโอเคนะครับ แล้วก็กลับมาดูที่ตรงนี้ฮะ อันนี้เป็น Heatsink ตัวใหม่ Core Force ตัวใหม่ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ มันจะมีซีรีส์ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ใส่พัดลมได้ สอง ด้าน ใครที่สนใจ Heatsink หรือว่าเป็นสาวกมังกรแดงนี่ห้ามพลาดเลยสำหรับ Heatsink ตัวใหม่แบบนี้บนเมนบอร์ดนะครับ แซด สองเจ็ดศูนย์ Gaming เป็นตัว Godlike Series ด้วยไฟ strip อะไรต่างๆ สวยงาม สุดๆอ่ะ นี่คือทั้งหมดนะครับในบูธ เอ็ม เอส ไอ สำหรับในฝั่งของ ดี ไอ วาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ด วี จี เอ และอุปกรณ์อื่นๆ ก็ขอฝากกันไปด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ ADBIG นะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยอยากดูอะไรในงาน Computex พิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ผมยังอยู่ไต้หวันอีกนานนะครับ อยากดูอะไรอย่าลืมนะ โอเค ยังไงซะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนและทาง เอ็ม เอส ไอ และ partner ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่พาผมมาสนุกสนุกๆแบบนี้ในงาน Computex วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ